ที่นี่ไม่ได้แค่สอนให้ปั้นของเก่ง แต่เราสอนให้เห็นคุณค่าของศิลปะ และในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม บางคนต่อยอดเป็นศิลปิน บางคนเปิดร้านเครื่องปั้น บางคนรับงานออกแบบแล้วทำจากบ้าน สิ่งที่ผมอยากชวนคือ เรามาลองเปิดใจกับสิ่งที่เรียกว่าศิลปะ แล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าอาชีพไม่ได้เริ่มจากการหางาน แต่มันเป็นการเริ่มลงมือทำในสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจ
ผมเริ่มต้นจากคนที่ชอบวาดรูป ไม่ได้เก่งศิลปะ ไม่ได้ชอบปั้นดินตั้งแต่แรก แต่พอได้ลองปั้น มันเหมือนตัวเราได้คุยกับตัวเอง ทุกครั้งที่ปั้น มันคือการทิ้งสิ่งรอบตัวแล้วโฟกัส งานปั้นไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่มันคืออาชีพ มันเลี้ยงชีวิตผมได้จริง และผมก็อยากชวนคุณทุกคน โดยเฉพาะน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะครับ มาสัมผัสว่าดินก้อนหนึ่งมันจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน อยากรู้ว่าศิลปะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง มาเจอที่งานปั้นศิลป์ปั้นอาชีพครับ